สวัสดีชาว mheeMovie ทุกคนนะครับ เนื่องจากครับว่าเมื่อวานมีโอกาสได้ไปดู JUMANJI The Next Level ภาคต่อของหนังสุดฮาจากปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ที่นอกจากความฮา ก็ยังมีความสนุกและก็ไอเดียสุดแสนจะบรรเจิดครับผสมอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย โดยในภาคนี้ครับได้นักแสดงชุดเดิมกลับมาทั้งหมด พร้อมกับผู้กำกับคนเดิมจากภาคแรกครับ นั่นก็คือเจคแคสเดนนั่นเองครับ เรียกได้ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย จะมีก็แต่ สอง นักแสดงวัยเก่าครับอย่างแดนนี่เดวิโตและแดนนี่โกลเวอร์ครับที่จะมาสร้างความปั่นป่วนแบบสุดๆให้กับภาคนี้กันครับ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับก็คือสเปนเซอร์ครับที่รู้สึกขาดความมั่นใจในชีวิตจริง ต้องการจะกลับไปมีความมั่นใจ และก็ทำอะไรได้อีกครั้งครับเหมือนสมัยที่เขาเป็นด็อกเตอร์เบรฟสโตนนั่นเองทำให้เขาครับตัดสินใจกลับเข้าไปอย่าง jumanji อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลังจากเพื่อนๆของเขาได้รู้เรื่องนี้ครับก็ตัดสินใจจะตามเข้าไปช่วยสเปนเซอร์ออกมาจาก jumanji นั่นเอง แต่ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างครับ คุณตาเอ็ดดี้และก็ไมโลได้จับพลัดจับผลูเข้ามาใน jumanji ด้วย แล้วก็กลายเป็นว่าได้รับบทบาทสำคัญอย่างด็อกเตอร์เบรฟสโตนด้วย เรื่องราวความสนุกเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้ครับ เพราะว่า jumanji ได้กลายเป็นเกมที่พวกเขาไม่เคยเล่นมาก่อนครับ มันไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วที่พวกเขาเข้ามา เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ก็ไปติดตามต่อได้ในภาพยนตร์ครับ ความรู้สึกแรกหลังจากออกจากโรงภาพยนตร์มานะครับ ต้องขอบอกว่าไม่ผิดหวังเลยครับ เป็นหนังภาคต่อที่ทำออกมาได้อย่างชาญฉลาด ความดั้งเดิมของภาคแรกเนี่ยที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ ก็ยังคงมีอยู่ พร้อมกับสิ่งใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาครับ มันลงตัวกันอย่างสุดๆเลย โดยเฉพาะคุณตาสองคนที่เข้ามาในเรื่องครับ ในตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะแปลกๆไปหรือเปล่าที่ให้คนแก่เข้ามาอยู่ในเกม แต่มันกลายเป็นว่ามันทำให้เราได้เห็นความฮาในอีกรูปแบบครับ และที่สำคัญนะครับ คุณจะได้เห็น เดอะร็อค และก็เควินฮาร์ทครับแสดงเป็นบทคนแก่ ที่เขาจะสงสัยทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และต้องขอบอกอีกทีครับว่ามันฮามากจริงๆ และก็นอกจากความฮานะครับ ความสนุกและความเป็นหนังครับที่มีเนื้อเรื่องเป็นเกม ก็ถือว่าครบรสครับ เราจะได้เห็นการตัดสินใจสุดแสนจะคลาสสิกของนักเล่นเกมทุกคนครับ นอกจากนี้เนื้อเรื่องที่ถูกแฝงเข้ามาเป็น subplot เนี่ย อย่างความสัมพันธ์ของอดีตเพื่อนซี้กันอย่างคุณตาเอ็ดดี้และก็ไมโลนะครับ ก็ถูกนำเสนอออกมาได้อย่างดีแล้วก็ลงตัวครับ รวมไปถึงเรื่องราวความรักของสเปนเซอร์กับมาธาด้วย แล้วก็ในส่วนของ ซี จี นะครับ แม้จะมีบางฉากที่รู้สึกว่ามันลอยๆไปสักนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆกับความสนุกของหนังเลยครับ และมุกต่างๆในเรื่องก็ใส่เข้ามาได้อย่างถูกจังหวะ แม้จะมีบางมุกครับที่ทำได้แค่อมยิ้ม แต่นั่นก็เป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นเองครับ มุกอื่นๆครับอย่างมุกคลาสสิกในการทำหน้าเข้มของด็อกเตอร์เบรฟสโตนคุณจะได้เห็นในเวอร์ชันที่ฮากว่าเดิมครับ อันนี้ผมรับประกัน แต่เงื่อนไขในการดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีอยู่เช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือคุณจะต้องเคยดูภาคหนึ่งมาแล้วนั่นเองครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องจะไม่ได้ถูกเล่าย้อนให้กับคนดูหน้าใหม่ แต่คุณก็สามารถสนุกกับมันได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวล เพียงแต่มันจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะมันจะมีบางมุก บางฉาก บางซีนครับที่คุณจะฮามากๆ ถ้าเกิดว่าคุณเคยดูภาคหนึ่งมาก่อนนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าไม่เคยดู คุณก็จะงงเหมือนกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นก็แนะนำให้ไปดูภาคหนึ่งมาก่อนนั่นเองครับ สรุปเลยแล้วกันครับ Jumanji The Next Level คือหนังที่สนุก มัน ฮา ครบรสสุดๆแล้วล่ะครับ เหมาะเหลือเกินครับกับการไปนั่งดูเพื่อความบันเทิง และที่สำคัญก็คือดูได้ทั้งครอบครัวนั่นเองครับ และหลังจากดูจบนะครับ คุณก็จะเดินออกมาจากโรง พร้อมกับรอยยิ้มอย่างแน่นอนครับ แต่อย่าลืมไปดูภาคหนึ่งมาก่อนด้วยนะครับ เพื่ออรรถรสที่ครบถ้วน ซึ่งอันนี้เนี่ยผมแนะนำให้ไปดูมาจริงๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าไปดูสรุป หรือว่าอ่านสรุป จะขาดความเข้าใจในมุกของเรื่องแน่นอนครับ ต้องใช้มุกจากภาคหนึ่งเพื่อจะมาหาในภาคสองด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ เรื่องนี้ครับเอาไปเลยแปดเต็มสิบคะแนนครับ เรียกว่าเป็นเหมือนหนังสูตรสำเร็จของยุคนี้ครับ แต่ที่สำคัญก็คือมันไม่ได้น่าเบื่อนั่นเอง ดังนั้นลองไปดูได้เลยครับกับเรื่องนี้ และก็อย่างที่พูดทุกครั้งครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น พิสูจน์ด้วยตาของคุณเองได้แล้ววันนี้ครับ กับ JUMANJI The Next Level เริ่มฉายจริงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หรือสามารถดูก่อนใครครับที่รอบ Sneak Peek ได้ตั้งแต่วันนี้ในช่วงหลัง สองทุ่มนะครับ สำหรับวันนี้mheemovieต้องขอตัวลาไปก่อนครับ วันนี้มารีวิวสั้นๆเท่านั้นเอง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ